สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวกันย์จะมีความกระตือรือร้นนะคะ มีความ เอ่อ ว่องไวในเรื่องของความคิดการตัดสินใจนะคะ มีความคิดที่ตรงปากกับใจที่ลงตัวตรงมากขึ้นนะคะ ทำให้บางครั้งดูโผงผางหรือว่าดูน่ากลัวสำหรับ เอ่อ เพื่อนร่วมงานบริวารก็ได้นะคะบางรายอาจจะมีบุคลิกที่ลึกลับซับซ้อนเป็นพิเศษนะคะ บางคนอาจจะชอบคุยไม่ลึกลับนะคะ แต่ว่าเป็นคนเปิดเผยคิดอะไรก็พูดโผงผางออกมาได้เลยนะคะ สัปดาห์นี้ใครที่มองหาเพื่อนร่วมงานหรือว่าสมาชิก ในที่ทำงานใหม่ๆนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้ เอ่อ ประกาศเรื่องข่าวรับสมัครนะคะ หรือว่ามีผู้ช่วยมีข่าวเรื่องคนมาสมัครงานนะคะ หรือว่าได้เอ่อเพื่อนร่วมงานที่รู้ใจที่ดีนะคะ มีเกณฑ์ได้ เอ่อ เข้ามาช่วยเหลือชาวกันในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องของการงานทั่วไปนะคะ ก็ถือว่าตำแหน่งหน้าที่นะคะ ในช่วงนี้มีความลงตัวมากขึ้นนะคะ ขอให้ชาวกันเพิ่มความกระตือรือร้นนะคะ แล้วก็พยายามมากขึ้น มีเกณฑ์ที่จะทำให้การงานแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะคะ ใครที่กำลังมองหางานใหม่นะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้ข่าวเรื่องงานที่ก้าวหน้าหรือว่าที่ดีขึ้นกว่าที่เก่านะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นสัปดาห์ที่ต้องลุยลงมือทำตัดสินใจในการทำงานในการวางแผนชีวิตได้เลย การเงินนะคะดีขึ้นอย่างมาก มีเกณฑ์ได้รายรับเพิ่มขึ้นนะคะ ใครที่เดือดร้อน เอ่อ ไปขอพึ่งพิงนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือนะคะ ใครที่อยากกู้เงินขอยืมเงินในช่วงนี้ก็ให้เอ่ยปากได้เลยนะคะ สุขภาพนะคะ ไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วยทุกอย่างราบรื่นดีนะคะ ระวังเรื่องของความเครียดความดันนะคะ คนโสดนะคะ สัปดาห์นี้ไม่ว่าจะตัดสินใจคบหาหรือว่าเลิกลาหรือว่าเลิกคุยนะคะ บางคนจีบๆกันอยู่ ก็เป็นได้เป็นสัปดาห์ที่สามารถตัดสินใจเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เลยนะคะ ในเรื่องของความรัก ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ จะมีเรื่องสำคัญในสัปดาห์นี้ให้คิด ให้ตัดสินใจร่วมกันนะคะ จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของการเงินการงานในบ้านนะคะ หรือว่าเรื่องของบุตรหลานบริวารนะคะ ที่ต้องเอ่อตัดสินใจสำคัญสำคัญร่วมกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ